สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้ก็เป็นห่วงเรื่องน้ำท่วม ก็เลย พา FC มาดู สวน ริมคลอง สวนริมก็ติดสวนริมคลองก็ติด คลองนะคะเขากำลังสูบน้ำเทศบาลกำลัง เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำ ก็จะมี เป็นถนน คันคลองอยู่สองฝั่ง ถัดไปแถบนู้นเป็นทดนะคะ ทดน้ำ ที่จะไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา คลองนี้คือ คลองห้วยลุง นะคะที่ถนนนะถนนสวนริมคลอง สองฝั่ง สองฝั่งนี่สองจังหวัดนะแบ่งครึ่งจังหวัดตรง ลำน้ำนะคะตรงส่วนที่ลึกที่สุดของแม่น้ำ ของคลอง เส้นนี้ค่ะ ก็น้ำก็เยอะนะ ถ้าไม่ทำถนนคันคลองนี้ก็ ป่านนี้น้ำติดกันไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่ได้อยู่นิ่งๆอย่างนี้แล้ว ก็ได้รับการพัฒนา ทำกันมาหลายสิบปีกว่าจะ มาเป็นคันคลอง เป็นทั้งคันคลองเขาเรียกคันกั้นน้ำนะแล้วก็ แต่รถจะสามารถวิ่งอยู่บนคันกั้นน้ำได้ ฝั่งนู้นที่เห็นลิบๆแบบเป็นจังหวัดนนท์นะ ฝั่งนี้เป็นจังหวัดปทุม นี่น้ำเยอะๆงี้ก็มีคนมาหาปลาในคลองนะ เขาตักข่าย ก็ จุดสูบน้ำก็จะมีทั้งท่อเล็กท่อใหญ่ นะคะ ท่อน้อยไดโวอะไรเงี้ย สองข้างทาง ตรงนี้พามาดูนี่เป็นนานะนี่คือน้ำในท้องนานะ ชาวนายังไม่สามารถ ทำนาได้เลยเพราะว่าน้ำในทุ่งมันเยอะมากอ่ะ นี่น้ำในนานะ พามาดู ตอนนี้เดือนพฤศจิกาแล้วนะลอยกระทงแล้วนะ แล้วฉันก็เลยตัดกล้วยซะเลยตัดกล้วยที่ริม สวนริมคลองซะเลย กอนี้เป็น หนอนกออีกเหมือนกันฉันก็เลยริดเอาแต่ใบมาขาย แล้วมันขึ้นเบียดต้นมะม่วงด้วย ก็เลยตัดโดยที่แบบไม่เสียดายเลย นี่ค่ะสินค้า ริมคลองก็ได้หัวปี ได้กล้วยน้ำว้า ได้ใบตอง น้ำว้าก็เครือใหญ่ๆด้วยแล้วก็ลูกกลมๆด้วยไม่ตัดก็ไม่ได้ถ้าไม่ตัดก็ ไม่ได้แล้วล่ะ อันนี้ก็มาถึงบ้านแล้ว เข็นมาถึงบ้านแล้ว ไม่ต้อง เรามีมุ้งแล้วจิ๋วมีมุ้งแล้ว ก็ ตอนนี้ก็จะมาชำแหละกล้วยมาตกแต่งหน่อยหัวปี ให้มันสวยงาม ของพวกนี้ฉันจะก็เอาไปขายที่ตลาดนัดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันศุกร์ กล้วยน้ำว้าไม่ต้องบ่ม เดี๋ยวมันสุกเองกล้วยน้ำว้าสุกง่าย ที่ฉันตัดมาก็สุกแล้วนะ <laughs> สุกคาเครือแล้วด้วย มีบางลูกก็ มีรอยนกกินไปแล้ว ก็เลย ชำแหละซะเลยชำแหละแล้วก็ ล้างน้ำผึ่งให้แห้ง แล้วเตรียม จะขายของ วันอาทิตย์ ก็วันศุกร์ก็ต้องเตรียมแล้วค่ะอะไรที่จะเตรียมได้ก็ต้องเตรียม เรา ทำทุกอย่างมาทำในเวลาเดียวทำไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันกำลังชำแหละกล้วยเนี่ย ก็ชำแหละบนรถเลยแหละจะได้เบาๆหน่อย กล้วยน้ำว้ามันหนักนะคะ FC มันหนักกว่ากล้วยเล็บมือนาง แต่ราคาต่อหวีพอๆกันเลย อย่างนี้ฉันก็ขายได้แค่20 บาทนะ <laughs> ฉันก็มองแล้วฉันก็คงจะขายได้แค่20 บาท เล็กๆเล็กลงมาก็10 บาท ขายมั่งเหมามั่งบางคนก็ซื้อไปทำข้าวต้มมัดบางคนก็ซื้อไปเลี้ยงนก ก็แล้วแต่บางคนก็ เอาไปกิน แต่กินกล้วยน้ำว้าเนี่ย สุขภาพดีนะคะพี่ กินแล้วสบายท้อง เสร็จแต่โดยมากอะฉันก็จะกินตรงตีนเต่าแหละเจ้าของอะกินที่มันไม่สวยอะแหละ เนี่ยอันนี้เราก็ชำแหละ ตกแต่งนะคะอีกทีหนึ่ง ให้มันดูน่าซื้อ นี่ก็เป็นรายได้ของฉันนะคะ เป็นรายได้ของฉัน อีกทางหนึ่ง ทำการเกษตรต้องทำสม่ำเสมอทำสะสมไว้ อันนี้เอามาล้าง ฉีดน้ำล้างเลยค่ะ ฉีดน้ำล้างหมดเลย แล้วก็ผึ่ง ให้แห้งแล้วก็เก็บใส่ถุง เตรียมที่จะไปขาย วันอาทิตย์